อืม
มันอร่อยกว่า
อันนี้เอามาจากที่ไหนอะครับเนี่ย สุพรรณ ไปกับสุพรรณอย่างนี้เหรอ โอ
แต่เขาแม่ค้าเขาจะมาแค่วันเสาร์อาทิตย์
้ อืม
แล้ววันอื่นแต่ว่ามีของแหละ เขาจะให้เขา
อืม
เขามาแค่เสาร์อาทิตย์ เพราะว่ามันเดินทางไกล ขายได้เยอะ
ที่สุด
เป็นโล ห้าบาทดูดิ กินดูดิ ห้าบาท
เอาไปขายต่อยี่สิบอ่ะ สบายเลยอ่ะเอาไปขายต่อยี่สิบ
นี่ สิบห้าบาทมีไส้ด้วย
ฮะ
มีไส้
ใช่อะไรอ่ะ <laughs> ขายกล้วยฉาบเฉยๆไม่ได้ละ มันต้องเป็นไส้
ทำไมไม่เอาไส้มะขาม ไส้มะขาม ไส้มะขามกวน อร่อย
ทอดทอดเองเหรอ
เองเปล่า
เป็นของชุมชน
พี่ใหญ่ หน้าตาดี ดี
อืม